ย้อนกลับไปในปี 1928 โลกไม่เคยมีหนูตัวเล็กตัวหนึ่งมาก่อน แต่ตัวละครนี้กำลังจะเปลี่ยนโลกในแอนิเมชันไปตลอดกาล คุณพร้อมรู้จัก Mickey Mouse เวอร์ชันแรกกันหรือยัง หนูตัวเล็กตัวนี้ถูกวาดขึ้นจากจินตนาการของวอลต์และเพื่อนๆของเขาตั้งชื่อแรกว่ามอร์ติเมอร์เมาส์แต่ภรรยาของวอลต์บอกว่ามันฟังดูแก่ไปหน่อยวอลต์เลยเปลี่ยนเป็น Mickey Mouse และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ Mickey Mouse ปรากฏตัวครั้งแรกในแอนิเมชันสั้นเรื่อง Steamboat Willie ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของโลกที่ตัวการ์ตูนมีเสียง sync กับภาพแบบสมจริง คนดูตื่นเต้นกับหนูตัวเล็กที่พูดและเคลื่อนไหวพร้อมเพลง มันเหมือนโลกการ์ตูนที่มีชีวิตขึ้นมาเลย และที่น่าทึ่งที่สุด WaltDisney เองก็ให้เสียงมิกกี้ในตอนแรก ๆทำให้ Mickey Mouse มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ขี้เล่น ขี้สงสัย และน่ารักสุดๆ หลังจาก Steamboat Willie ออกฉาย Mickey Mouse เริ่มมีแฟนๆทั่วโลก และถูกนำไปสร้างการ์ตูนสั้นหลายเรื่อง เขาไม่ได้เป็นแค่ตัวการ์ตูน แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Disney และตัวแทนความคิดสร้างสรรค์ ใครจะคิดว่าหนูตัวเล็กๆ จากความคิดของวอลต์จะกลายเป็นไอคอนที่ทุกคนรู้จักถึงทุกวันนี้